สวัสดีค่ะทุกคน น่ารักสุดๆนะคะ เมื่อ BVLGARI แบรนด์เครื่องสำอางชั้นนำระดับโลก ที่ลิซ่า BLACKPINK เธอเป็น Global Brand Ambassador ได้ส่งรถ Food Truck มาให้ลิซ่า BLACKPINK ก็เรียกได้ว่าเป็นรถ Food Truck ที่น่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ สีม่วงพาสเทล ประดับตกแต่งได้สวยงาม ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ก็ยังมีรูปของลิซ่า BLACKPINK ทั่วทั้งคันรถอีกด้วย และแน่นอนว่ารูปส่วนใหญ่ของลิซ่าที่ประดับบนรถ Food Truck ที่ BVLGARI ส่งมาให้เธอนั้น เป็นรูปที่เธอใส่เครื่องประดับสุดหรูแบรนด์ BVLGARI และแอดมินชอบมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าทุกรูปคือสวยงามมากจริงๆ นอกจากนี้นะบนรถ Food Truck เนี่ย BVLGARI เขาก็ยังมีข้อความเขียนว่า ฉันเป็นกำลังใจให้กับโซโล่อัลบั้มเดี่ยวของลิซ่า และได้เตรียมของว่างรวมทั้งเครื่องดื่มที่ BVLGARI เตรียมไว้แล้วไปเชียร์กัน นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆก็ยังมีชาวเน็ตอีกมากมายที่โฟกัสถึงข้อความของบริษัทรถ Food Truck ที่เขาโพสต์ลงใน Instagram ว่า BVLGARI Official ได้ส่งรถ Food Truck สนับสนุนลิซ่าถ่ายทำ MV คาดว่า LISA Solo จะมีขึ้นในเดือนกันยายนนี้ ซึ่งก็มีชาวเน็ตจำนวนมากนะคะ เพื่อนๆที่ตั้งข้อสังเกตว่าในตอนแรกคาดว่าโซโล่เดี่ยวของลิซ่าเนี่ยจะมาในเดือนสิงหาคมนี้ แต่ทำไมถึงกลายเป็นเดือนกันยายนนี้ แล้วก็มีชาวเน็ตอีกจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่ค่อนข้างสับสนว่าสรุปแล้วเนี่ยโซโล่เดี่ยวของลิซ่าจะมาเมื่อไหร่กันแน่ เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าทาง วาย จี Entertainment ก็ไม่ได้มีการแถลงการอย่างเป็นทางการในเรื่องการเปิดตัวโซโล่เดี่ยวของลิซ่าว่าจะออกมาวันไหนนะคะ และแน่นอนว่ายังเคยมีข่าวออกมาแล้วว่าลิซ่า BLACKPINK เธอได้ถ่ายทำ MV ในโซโล่เดี่ยวของเธอเนี่ยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงแค่เก็บรายละเอียดในขั้นตอนสุดท้ายในการทำโซโล่เดี่ยวเท่านั้น แต่วันนี้เนี่ย BVLGARI Official เนี่ยเขาก็ได้ส่งรถ Food Truck ไปให้เธอ และบอกอย่างชัดเจนว่าส่งไปให้ลิซ่าที่กองถ่ายทำ MV จึงทำให้ชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยนะคะ เริ่มสงสัยว่าลิซ่าเธอยังถ่ายทำ MV ไม่เสร็จ หรือโซโล่เดี่ยวของลิซ่ามีมากกว่าหนึ่งเพลง เพราะข่าวที่ออกมารอบที่แล้วเนี่ยก็ได้บอกว่าเธอถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วและใดๆนะกับรถ Food Truck ที่ทาง BVLGARI Official ส่งมาให้ลิซ่า คือต้องบอกเลยนะคะว่าเรียบหรูดูแพงน่ารักมากจริงๆ โดยเฉพาะมีข้อความซึ่งน่ารักมากๆที่บอกว่า BVLGARI รักลิซ่า ซึ่งแอดมินเห็นเราก็ต้องบอกเลยว่าภูมิใจจริงๆนะคะ ที่แบรนด์ระดับโลกที่ลิซ่าเธอได้ร่วมงานด้วย และลิซ่าเธอเป็น Global Brand Ambassador เนี่ยต่างก็บอกรักลิซ่า ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็เป็นแบรนด์เครื่องสำอางระดับ high-end อย่างแม็ก และครั้งนี้ก็เป็นแบรนด์เครื่องประดับสุดหรูระดับโลกอย่าง BVLGARI ซึ่งแอดมินก็ตื่นเต้นกับ SOLO LISA ที่กำลังจะมีมาถึงนะคะ ว่าใน MV เนี่ยจะมีเครื่องประดับของ BVLGARI อยู่ใน MV ของลิซ่าด้วยหรือเปล่า เพราะเท่าที่เราเห็นเนี่ยเราจะรู้สึกเลยนะคะ BVLGARI นะเขาน่ารักแล้วเขาก็ support ลิซ่ามากๆเลย และถ้าให้แอดมินคาดเดาก็เชื่อว่าใน MV โซโล่เดี่ยวของลิซ่า BLACKPINK จะต้องมีเครื่องประดับ BVLGARI อยู่ใน MV แน่ๆนะคะเพื่อนๆ และสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ